สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับ mawinz เดอะสกาแล้วก็แม่สานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวใช่ไหม วันนี้เรามาทำ challenge อะไร เรามาทำ challenge กาต้มน้ำนะคะ เราซื้อกาต้มไวมาหนึ่งกา เพื่อหน้าหนาวโดยเฉพาะนะคะ เพราะบ้านเรา ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้ำร้อนหนึ่งกานะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กะละมัง น้ำในกะละมังใหญ่อีกหนึ่งกะละมัง challenge นี้จะทดสอบเอ่อความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะ จะทดสอบการแบ่งปันว่า น้ำหนึ่งกะละมังเราสองคน จะอาบกันพอไหม mawinz ว่าอาบพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอนะคะ แต่แม่สาวว่าเราน่าจะแบ่งกันได้นะคะ เราน่าจะพอนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็คือกะละมัง ที่เราจะเติมน้ำร้อนเข้าไปแล้วเราก็จะต้องอาบสองคน ถ่ายนิ่งๆดิ อ่า อันนี้แม่สานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำร้อนกัน อันนี้คือน้ำหนึ่งกะละมังนะคะ ที่เราสองคนเนี่ยจะต้องอาบให้พอ โอเคไหม เติมเลยไหม
เติมเลย
อย่าเขย่าดิ อ่า นี่เราก็เติมนะคะ น้ำร้อนก็ได้คละคลุ้งอยู่ในนี้
ทุกคน ใครเห็นใครตาดีเห็นควันก็
คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
เออ ใช่ เราเห็นควัน
ถ้าชอบที่เราทำคลิปแนวนี้ก็ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เข้ามาได้เลย
เดี๋ยว โอ้ยเราขอลอง จับแตะได้ปะ
ได้ อ่ะ
นะ นะเดี๋ยว
ไปจับดิไปจับ
ต้องถือเอง
เดี๋ยวมันร่วงท้องร่วงน้ำ อุ่นไหมคะ
ไม่อุ่นอ่ะ
อุ่นไหม
เปล่า
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาอาบกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมา
แม่
บอกว่ามันพอหรือไม่พอโอเคไหม
เดี๋ยวก่อน
ว่า
แล้วแม่เราไม่ต้องใช้น้ำไอ้น้ำเย็นในถังสีฟ้าอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เราจะอาบแค่กะละมังเดียว challenge นี้ ว่าเราจะอาบพอไหม พร้อมยัง
ยังอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลย เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะเย็น
มัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนที่น้ำจะเย็น เราต้องรีบไปอาบ
ได้ได้ ได้แต่แม่อย่าถ่ายมานะถ้าแม่ถ่ายมาวินมาวินไม่รักนะ
โอเค บาย
จบคลิป ผู้ชมสรุปคลิปนี้แล้วก็อาบได้ ผมเปียกอ่ะ เอ้ย ท่านผู้ชม ผมนึกว่าอาบไม่ได้ใครคิดว่า ผมผมเปียกก็ช่วยคอมเมนต์นะ ในคลิปเนี้ย ผมเพิ่งใส่เสื้อมา อะไรเนี่ย โอเค แม่ถ่ายอยู่